สวัสดีครับ อยู่กับผม ใหม่ Fire Dragon นะครับ กับผมใหม่นั่นเอง วันนี้ผมจะมา ทำ ฟาร์มต้นไม้นะครับ จริงๆพวกนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นฟาร์มหมดเลยนะ เราอยู่ในเซิร์ฟ เราลืมบอกไป เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 144Hz กันแล้วครับ จาก อันก่อนใช่ไหมฮะเราอยู่ใน 144 มิลลิเฮิรตซ์เป็นซีซั่นเล็กนะ ตอนนี้ก็อยู่ใน 144 เฮิรตซ์ ตอนนี้เราก็ เล่นมาได้ full พอสมควรเราก็จะมาเริ่มสร้างอะไรกัน เราก็ไม่ค่อยอยากกับเซิร์ฟเวอร์เลยมาก อันนี้คือชุดที่ drop จาก Netherite ที่เห็นว่าประสิทธิภาพ 10 เพราะมันตีเป็นบอสนะครับ เดี๋ยวรอบอสแก้ bug แล้วเดี๋ยวเราจะมาตีให้ดูกัน มันค่อนข้างจะใช้เวลาในการตีนะ เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มต้นไม้ในการบริเวณนี้เลยนะฮะ โอเค เริ่มแรกเราจะทำฟาร์มต้นไม้จากหินแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะทำฟาร์มต้นไม้กันจากหินนะครับ เดี๋ยวเราไปหยิบหินกันก่อน ตอนนี้ก็เรายังไม่ได้สร้างบ้านยังไม่ได้อะไรนะ เดี๋ยวจะมีคลิปทำสร้างบ้านให้ดู อันนี้เป็นหมาของผมเอง ตอนนี้เป็นภูเขาที่เราเลาะออกไปเพราะมันไม่สวยเพราะตรงนี้เราขุดเป็น slime chunk แล้วนะฮะ เพราะว่าพอเป็นภูเขาแล้วมันก็จะไม่สวยเท่าไหร่ แล้วก็ เดี๋ยวเราลงไปเอาหินข้างล่างเพิ่มก่อนนะ ในเซิร์ฟนี้นะฮะเราก็จะขอแนะนำก่อนมันก็จะเหมือนกับเซิร์ฟนั้นเราจะมี Data Pack อยู่หลายๆอันนะฮะที่ใช้ในการ อันนี้ฮะข้างล่างก็จะดูการรกๆหน่อยนะ ในภาคนี้เราก็อยู่ในภาคลืมบอกภาคไปสินะ 1.16.1 ฮะ เราอยู่ในภาค 1.16.1 ก็เราก็จะมีนะพวกไฟฟ้า ไฟสีฟ้าหรือว่าจะเป็น Nether Brick ใช่ไหมเนี่ยที่เอามาทำให้ชุดเกราะ อันนี้ถ้ามันชุดเกราะมันลงลาวามันก็ จะไม่นี่มันจะไม่ถูกไฟไหม้ไปจากปกติถ้าเราตายในลาวานะ ก็ เรายังไม่ค่อยรู้เรื่อง 1.16 ดีนะ ก็ยังไม่ดูการอัปเดตของ Data Pack อะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวจะไปเริ่มทำฟาร์มต้นไม้กันเลย ก็ นะเดี๋ยวเราก็ ตอนนี้ก็จะเคลียร์ไปเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราจะเคลียร์เพิ่มอีกสักนิดนึงนะ ขอเคลียร์พื้นที่เพิ่มอีกนิดนึง นี่แหละครับ เราจะเริ่ม กันตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เดี๋ยวถ้าเกิดจะไม่พอเดี๋ยวจะอุด อันนี้จะเป็นต้นไม้ปกติก่อน สอง สาม สี่ ห้า แป๊บนึงนะ ขอคำนวณก่อนว่าต้นไม้ต้นหนึ่งสูงเท่าไหร่ ลืมคำนวณเรื่องความสูงนะ เดี๋ยวเราต้องไป เอาของนิดนึงนะฮะ ก็ถ้าคลิปมันอาจจะยาวก็จะทำให้ตัดให้มันช้าลงนิดนึง หรือมันอาจจะเพิ่มสปีดตรงช่วงทำบางช่วงนะ เราจะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ เรานี้เราก็ฝึกตัดต่อฝึกอะไรอยู่ อันนี้ถือว่าน่าจะเป็นต้นที่เตี้ยที่สุด เราจะไม่อยากให้ต้นไม้มันสูงเกินไป เดี๋ยวเรา ไปนอนกันก่อนแล้วก็ เดี๋ยวทำมาให้ เดี๋ยวก็คำนวณการทำต้นไม้อีกทีนะ เดี๋ยวเราเอา setting ก่อน ตอนนี้ในที่เราเห็นคือสลามช้างที่ยังทำไม่เสร็จนะ แล้วก็ ในนี่เดี๋ยวเราก็ มา sapling ต้นไม้เล็กก่อนแล้วกัน ตอนนี้ในเซิร์ฟมี on อยู่2คนเพราะเราอัดตอนช่วงมืดดึกๆนะครับ ส่วนมาก คนที่เฉลี่ยอายุกันก็จะเป็นอยู่ช่วง มัธยมต้นกันนะ ก็ประมาณนั้นเราก็เลยนี่มากไม่ได้ มันก็เลยไม่มีคนเล่นตอนดึกๆเท่าไหร่ ที่เราเห็นปองแป้งอยู่นี่ก็คือเขา AFK อยู่นะ โอเค เฉลี่ยประมาณนี้เนาะ งั้นเราก็จะทำความสูงประมาณนี้แหละ ไม่ให้สูงกว่านี้ เราก็จะทำสักกี่แถวดีเนาะ นี่นะฮะ เราก็จะทำประมาณนี้ เราจะทำประมาณนี้นะ ห่างกัน ระหว่าง ห่างไม่ต้องเยอะมากนะ เอาขวานออกมา นี่อันนี้แหละคือข้อเสียที่เราไม่อยากได้ อันนี้ฮะคือตัวอย่างต้นไม้ที่เราไม่ต้องการ เราจะทำสักไม่ต้องเยอะมากนะ เพราะว่าถ้าเยอะเกินไป มันก็ไม่ดีอยู่ดี เราทำพอประมาณพอใช้งาน สัก10ต้นน่าจะดี เราจะทำสัก ถึงตรงนี้เลย สุดตรงนี้ นี่ทุกคน ตอนนี้เราได้มาทั้ง4แถวเลยไหม เราก็จะเก็บ sapling กี่ต้นละ5ต้น เอาละฮะทุกคนแล้วก็ เราไม่ต้องถึง10ต้นก็ได้นะทุกคนนะก็ ถ้า อันนี้ไปนิดนึงก็ต้องขอโทษด้วย เอาละทุกคน เก็บของกันนะครับ เอาละครับทุกคนนี่คือต้นแบบของตัวฟาร์มนะครับเดี๋ยว เราต้องทำมากกว่านี้นะเป็นหลายๆต้นนะ เราต้องนั่งวัด เราต้องนั่งวัดต้นนะเดี๋ยวเราไปนอนกันปุ๊บ เราจะไปใช้แบบ speed ในการ เราจะใช้แบบ speed ในการให้ทุกคนดูนะ ว่าการทำที่เหลือยังไง เอาละครับทุกคนตอนนี้ฟาร์มเราก็ได้ฟาร์มต้นไม้เราก็ได้เสร็จไปแล้วนะครับ3ต้น3ชนิด3ชนิด3ชนิด ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำฟาร์มที่เหลือกันนอกรอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีฮะบ๊ายบาย